สวัสดีครับมาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับนอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ โอเคครับอาทิตย์นี้ Phuket card จะเอาอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมขอลองเดาสิไม่ต้องเดาหรอกครับเพราะว่าหน้าปกคลิปมันก็ spoil อยู่แล้วใช่ไหมอาทิตย์นี้เราจะมาพูดถึงการโกง คุณรู้หรือเปล่าว่าการโกงนี่มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะครับตั้งแต่มนุษย์เริ่มทำการซื้อขายกันมันก็เริ่มโกงกันมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเรียกว่าไงดีเป็นการหาวิธีได้เปรียบที่สุดที่มนุษย์จะทำการค้ากับอีกคนหนึ่งโดยที่ไม่ใช่วิธีสุจริตนะครับการโกงอ่ะมันจะเปลี่ยนไปตามยุคครับเช่นสมัยก่อนก็โกงตาชั่งใช่ไหมแม่ค้าขายหมูก็เอาตาชั่งปลอมมาแล้วก็หัวหมู1กิโลก็เป็น 0.9 กิโลอะไรพวกนี้สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเป็นขายออนไลน์การขายออนไลน์เนี่ยก็จะมีการโกงหลายรูปแบบเช่นปกไม่ตรงเอารูปคนอื่นมาใส่หรือว่าไม่ส่งของเลยก็มีนะช่วง 2-3 วันก่อนเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆบางคนโดนโกงไปก็อยากจะให้มาดูวิธีการจับคนโกงเพราะว่าบางคนมันแบบกินตูๆตั้งแต่โพสแล้วอะต้องขอบอกว่า Magic อ่ะเป็นการ์ดที่มีตลาดมือสองแบบเยอะมากก็คือสินค้าซื้อมาขายไปอะครับว่าได้จากอะไรคือเมื่อไม่กี่เดือนก่อนอะ eBay ได้เข้ามาซื้อกิจการของ TCG Player เลยนะก็คือแบบ eBay คงเห็นว่าตลาดตรงนี้แม่งใหญ่มากอะควบรวมกิจการแม่งเลยซึ่งคลิปนี้ก็ขอพูดในการซื้อขายเฉพาะของประเทศไทยนะครับเพราะว่าต่างประเทศนี้ผมก็ไม่รู้ว่าระบบซื้อขายของเขาเป็นยังไงใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเคล็ดลับการจับคนโกงดูดีกว่าว่าในวงการ Magic เราจะสังเกตยังไงบ้างว่าคนนี้โกงหรือเปล่า 1. การโกงจากเพจ Official เช่นการโกงจากร้านค้าจริงๆเงี้ยเขาบอกเลยว่าข้อนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากถึงยากมากนะครับก็คือสมมุติถ้าเกิดร้านไหนโกงอ่ะมันก็มีที่ตั้งร้านใช่ป่ะสมมติ Phuket card จะโกงคุณผมบอกว่าเนี่ยจะส่งให้คุณแล้วผมไม่ส่งคุณจ่ายเงินมาแล้วผมมุกไม่ส่งคุณก็สามารถจะมาทุบหัวผมได้ครับเพราะว่ามันมีที่อยู่แน่นอนอยู่แล้วครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำเพจปลอมเช่นคนทำเพจ Phuket card ปลอมขึ้นมาคือโลโก้ผมก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมถึงอัลบั้มมันจะมีเยอะหน่อยก็เถอะแต่ว่าถ้าแบบคนไม่รู้อะไรกดเข้าไปก็ปลอมได้ไม่ยากนะไอเพจเนี่ยเพราะว่าการตกแต่งในเพจอ่ะมันก๊อปกันได้ไงแล้วก็พอคุณซื้อขายกับเพจปลอมนั้นน่ะสักครู่เขาปิดเพจนี้แล้วไปเปิดเพจใหม่อีกก็ทำได้ครับแต่ว่าวิธีนี้เขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่าเรื่องการสร้างเพจเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากพูดง่ายๆคือทำวิธีอื่นน่ะเร็วกว่าอ่ะ2การโกงจากคนเนี่ยเป็นการโกงที่ใช้กันเยอะที่สุดในวงการ Magic เลยครับจุดแข็งของการโกงระบบนี้คือเราแจ้งตำรวจเขาไม่ค่อยรับเรื่องครับเพราะว่าการ์ดเกมอ่ะในบ้านเรายังมองเป็นสินค้าสำหรับเด็กอยู่นะคือเหมือนกับว่าถ้าเราไปบอกตำรวจว่าพี่ครับผมโดนโกงครับโดนโกงเรื่องอะไรน้องอ๋อผมซื้อการ์ดเกมจากคนนี้แล้วมันไม่ส่งของให้เขาก็จะ เดี๋ยวลงบันทึกประจำวันให้นะแล้วก็จะปล่อยเบอร์ไปครับคือถ้ายังไม่เป็นกระแสแบบ Forex 3D อะไรพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยมาสนใจหรอกครับต้องเป็นเรื่องที่มันฉาวในระดับหนึ่งเขาถึงมาแลหรือว่าถ้าคุณจะแบบเอาจริงเอาจังสมมติโดนโกงไป10,000เงี้ยเอ้ยจำนวนนี้มันเยอะว่ะมันยอมไม่ได้คุณก็อาจจะต้องแจ้งความจ้างทนายขึ้นศาลซึ่ง ไอ้พวกนี้มันมีคอร์สนะครับสมมุติถ้าคุณฟ้องได้สมมติคุณทำขั้นตอนถูกต้องผู้ต้องหามามอบตัวจับได้คาหนังคาเขาแล้วคุณได้เงินกลับคืนมาบางทีไอ้10,000เนี่ยไม่ cover นะครับไอ้ค่าการ์ดกับค่าทนายอ่ะคือค่าทนายค่าขึ้นศาลมันแพงมากนะแล้วก็ศาลนี่มันไม่ได้ไปทีเดียวจบนะคุณ <laughs> มันต้องนัด 2-3 ทีอ่ะผมเคยไปศาลในคดีอะไรสักอย่างของครอบครัวนี่แหละนัดกันเป็นปีอ่ะคือเดือนมกราแล้วเว้นมาเมษาแล้วเว้นมาตุลาเงี้ยกว่าจะจบคดีได้คือเป็นปีอะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเสียเวลาชีวิตมากถ้าเป็นไปได้นี่อย่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับศาลเลยนะครับถ้าแก้ยากงั้นเรากันไว้ก่อนดีกว่างั้นเราจะกันการโกงในการซื้อขายการ์ด Magic ยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ของผมให้ฟังซึ่งอันนี้คือมันก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนหรอกนะบางทีก็อาจจะผิดแต่ว่าอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่ผมใช้วัดว่าใครโกงใครไม่โกงหนึ่งคือผมจะกดดู status ครับสมมติถ้าเป็นคนเนี่ยแบบเห็นมาตลอดว่าซื้อขาย Magic ในบอร์ดเนี่ยมาประจำ2วันโพสที3วันโพสทีอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับซื้อขายได้ปกติแต่ว่าถ้าเป็นแบบนายชื่อแปลกๆเงี้ยแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยว่ะแล้วมีการ์ดที่แบบหายากโคตรๆอ่ะดิเลียนา War of Spark ญี่ปุ่นฟอยอะไรพวกนี้เฮ้ยมันก็ต้องตรวจสอบหน่อยนะครับวิธีง่ายๆเลยคือผมจะกดโปรไฟล์เขาไว้ก่อนเลยว่าโปรไฟล์เนี่ยสร้างมานานยังเพราะว่าถ้าโปรไฟล์เพิ่งสร้างแบบอาทิตย์ที่แล้วหรือ2วันก่อนเนี่ยโอ้โหปลอมแน่นอนครับคือไม่มีใครเอาโปรไฟล์งี้มาขายของแพงๆหรอกครับบางทีไอ้พวกนี้มันกันหลายชั้นน่ะก็คือเป็นประมาณแบบเปิด Facebook ไว้แล้วก็อัพรูปอาจจะไม่ใช่รูปตัวเองด้วยเอารูปคนอื่นมาอัพรูปเข้าไปเรื่อยๆเป็น pattern นะครับแต่ไม่ค่อยโพสต์อัพ status นะครับซึ่งเขาบอกว่าคนจริงๆก็มีทำอย่างนี้นะแต่น้อยไอ้โปรไฟล์อย่างเงี้ยเป็นส่วนที่ไม่น่าไว้ใจหนึ่งแล้วกัน2ตรวจเช็คภาพที่เขาเอามามันจะมีภาพการ์ดใช่ไหมว่าเนี่ยขายการ์ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับไอ้ภาพพวกนี้ให้คุณ save ไว้แล้วก็ไปหาจาก Google Google มันจะมีวิธีหาภาพจากภาพอะครับว่าภาพนี้เคยถูกปล่อยครั้งแรกตอนไหนมันก็จะขึ้นมาบอกเลยให้เรา save ภาพมาแล้วก็อัปโหลดขึ้นมาใน Google อีกรอบหนึ่งอันนี้หลายๆคนน่าจะทำเป็นแล้วก็คือหาภาพจากภาพถ้าแบบภาพนี้โพสต์ครั้งแรกเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนี้โอ้โหไม่ใช่แน่นอนครับก็คือเขาขโมยภาพมาจากที่อื่นแล้วก็มาโพสต์หลอกขายกันอันนี้คือหลอก 100% ครับ3ยึกยักถ้าแบบว่าคนจะซื้อจะขายกันนะเขาไม่ค่อยมากอะครับเช่นแบบว่าผมซื้อการ์ดจากคนนี้คุณ25ใช่ไหมครับใช่ครับเอานี่นี่ครับเขาก็บอกว่ารวมเลยไหมครับแล้วพอรวมก็โอนบัญชีนะครับที่อยู่ครับส่งพวกนี้นะครับขอบคุณครับแค่นี้คือจบแต่ว่ามันจะมีพวกแบบน้องคิดว่าราคาควรจะเท่าไหร่อันนี้เริ่มแปลกแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นคนซื้อขายเมจิกกันเขาจะไม่พูดอย่างนี้นะครับคือเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่จริงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะมีการลีลานิดหน่อยถ้าต่อไปเราโอเคครับขอดูภาพหน่อยครับตอนนี้เข้างานอยู่ครับไม่ว่างอันนี้A2แล้วนะว่าเฮ้ยตกลงขายจริงไหมนี่ก็คือถ้าเขาจะขายจริงๆอ่ะเขาต้องการเงินใช่ไหมเขาไม่มายึกยักหรอกครับเขาก็ต้องทำให้เราตอนนั้นน่ะหรือไม่ก็ถ่ายเก็บไว้หรือไม่ก็อย่างน้อยเดี๋ยวผมกลับไปบ้านแล้วถ่ายกลับมาให้นะครับคือประมาณเป็นคนทำงานเขาก็อาจจะไม่มีเวลาทั้งวันเขาก็ต้องกลับไปบ้านแล้วก็ถ่ายรูปให้เราซึ่งอันนี้เข้าใจได้แต่ว่าถ้าเกิดมีเอ๊ะ3เช่น ขอโทษครับการ์ดไม่ได้อยู่ที่ผมแต่อยู่ที่น้องผมครับแต่ส่งได้แน่นอนคือถ้าเขาเริ่มบ่ายเบี่ยงหรือว่าพูดแบบไม่ตรงประเด็นนะครับซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของคนที่จะต้องการขายอะเหมือนกับว่าเขาต้องการแค่ให้เราโอนเงินไปให้ได้โดยการชักแม่น้ำทั้ง5อันนี้คุณต้องประมวลผลเองนะครับในช่วงขณะที่คุณกำลังคุยกับเขาอยู่ว่ามันเอ๊ะในระดับไหนคือถ้าเอ๊ะมาถึง5เนี่ยคุณไม่ต้องคุยต่อนะครับเพราะว่าแม่งเยอะเกินถึงเขาจะมีการ์ดจริงๆก็ไม่รู้จะส่งวันไหนครับเอาตรงๆนะเพราะว่าเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบอะจะเอาเงินจากเราอะยังยึกยักอยู่อย่างเงี้ยต่อให้มีการ์ดจริงก็เรียกได้ว่าน่าจะเสียเวลาเยอะครับแต่ส่วนใหญ่ 99% เลยนะหลอก 4. ไม่สามารถถ่ายรูปหรือคลิปเป็นหลักฐานได้ถ้าเกิดผมจะซื้อการ์ดแบบพวก Liliana Texture Foil เงี้ยการ์ดมันไม่ใช่10 บาทนะคุณ <laughs> มันหลายพันถึงหมื่นก็มีเราก็ต้องขอดูวิดีโอนะครับถ้าเป็นคนแปลกๆแล้วเขามาขายของแพงๆครับปกติผมจะไม่เข้าไปเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นคนคุ้นเคยก็จะให้ถ่ายวิดีโอเพื่ออะไรไม่ใช่ไม่ไว้ใจนะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราต้องการที่จะดูว่ามันมี damage ทางไหนหรือเปล่าเช่นบางทีมันมี damage ตรงนี้นิดนึงแล้วเขามองไม่เห็นหรือว่าเขาไม่ได้แจ้งเราเขาอาจจะคิดว่าเราเห็นในภาพแล้วก็ได้เราจะอ๋อตรงนี้มี damage ใช่ไหมครับเราก็อ๋อใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นงี้ลดได้ไหมครับเอาก็ว่ากันไปแต่ว่าการที่เขาถ่ายวิดีโอมาให้เราดูได้เนี่ยมันแสดงว่าเขามีของอยู่กับตัว 99% แล้วนะอันนี้คือไว้ใจได้แน่นอนส่วนเรื่องหลังจากนั้นมิ้นไม่มิ้นก็แล้วแต่เลย 5. ไม่รู้วิธีขายแต่เข้ามาขายมันก็มีกรณีแบบนี้เหมือนกันที่ไม่ได้ต้องการมาหลอกแต่ว่าแบบเหมือนกับไปเปิดโกดังเก็บของแล้วเจอการ์ด Magic อยู่หนึ่งลังอะไรพวกนี้แล้วมาบอกว่าตั้งราคาเลยครับ bid ให้อะไรพวกนี้อันนี้มันต้องบอกว่า 50-50 นะก็คืออาจจะหลอกก็ได้หรืออาจจะได้ก็ได้อันนี้ไปทำความเสี่ยงกันเองครับแต่ว่าถ้าบางคนมาแบบเอารูปมาจากที่อื่นเอามาวางขายแบบให้เราประมูลเงี้ยแล้วก็สุ่มถามราคาเช่นพี่คิดว่าจะได้เท่าไหร่หรือว่ามีราคาในใจไหมอะไรประมาณนี้คือคนที่เคยซื้อขายกันเขาจะไม่ถามกันอย่างนี้นะครับก็ถ้ามาอย่างเงี้ยให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าเขาเป็นคนนอกหรือว่าเพิ่งเข้ามามีอยู่2อย่างถ้าเป็นกรณีนี้คุณก็ต้องรับความเสี่ยงเองครับการ์ดในหนึ่งลังอาจจะมีพวกของดีๆอยู่ก็ได้อาจจะเป็นประมาณแบบชาวต่างชาติย้ายไปแล้วลืมขนไปหรือว่าขนไปไม่หมดอะไรพวกนี้หรือว่าก็มาหลอกครับมีอยู่2อย่างผมว่าทุกคนนะก็คงจะต้องเคยโดนหลอกบ้างครั้งสองครั้งแหละแต่ว่าพอโดนครั้งสองครั้งแล้วเราจะมีปุ่มเอ๊ะขึ้นมาทีหนึ่งว่าเอ๊ะแม่งระดับไหนถ้าเอ๊ะหนึ่งมันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเอ๊ะสองสามไปเรื่อยๆผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆถอยออกมาดีกว่าครับไม่ควรจะเสี่ยงกับการ์ดราคาที่มันเป็นแบงค์พันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ผมเพิ่งเห็นคนที่โดนโกงไปวันก่อนโอ้เสียไปเป็นพันเลยนะก็ขอให้ซื้อขายกันระมัดระวังนะเพราะว่าในบอร์ดจริงๆเรามีแอดมินที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะแต่ว่าเข้าใจไหมเขาคงดูแลได้ไม่ทั่วถึงอะเราต้องป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งก่อนโอเคสำหรับวันนี้ Phuket card ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนสวัสดีครับ